ราชการจังหวัดนครราชสีมาเรียกประชุมคณะกรรมการจัดการชลประทานเขื่อนลำตะคองนะคะเพื่อหาแนวทางในการบริหารจัดการน้ำหลังระดับน้ำอ่างเก็บน้ำลำตะคองมีปริมาณที่ใช้ได้เพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างเท่านั้นค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักชลประทานที่ แปด นายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการชลประทานเขื่อนลำตะคองเรียกประชุมผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำลำตะคองจาก ห้า อำเภอได้แก่อำเภอสีคิ้วสูงเนินขามทะเลสอ เฉลิมพระเกียรติและอำเภอเมืองเพื่อร่วมวางแผนบริหารจัดการน้ำหลังพบว่าระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคองลดลงเหลือปริมาณน้ำใช้งานได้เพียง ห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดความจุอ่างที่ สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรล่าสุดเขื่อนลำตะคองได้ลดปริมาณการระบายน้ำผลิตน้ำประปาให้กับเทศบาลนครประปาให้กับเทศบาลนครนครราชสีมาเหลือเพียง สี่แสน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและที่ประชุมมีมติให้เทศบาลนครนครราชสีมาสูบน้ำดิบจากเขื่อนลำแชะและแม่น้ำมูลมาทดแทนเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการใช้น้ำประปาของประชาชนในพื้นที่เมืองและยังขอให้เกษตรกรเลื่อนการทำนาปีออกไปเป็นช่วงเดือนสิงหาคมเนื่องจากยังไม่สามารถปล่อยน้ำทำการเกษตรได้ในระยะนี้ค่ะ
ผู้ประ